มีอะไรจะฝากให้กับทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของ New Era นะครับเรื่องของยุคดิจิตอลยุคใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมมองธุรกิจมุมมองของ ผมให้ขายพรรคได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของนโยบายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทางด้านผอ.จะเป็นในส่วนของ direction ของ NIPA ต่อจากนี้เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ฝากอาจจะเป็นถึงเรื่องเยาวชน ใช่ครับ
นึกว่าเมื่อกี้ที่ผมปล่อย mic drop ได้แล้วนะ <laughs> ถ้าพูดขายพรรคคงไม่มานั่งขายพรรคตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรจะขายแล้วก็บอกตามตรงเรื่องการเมืองนี้เราก็ต้องเฝ้าเราดูอยู่อย่างเดียวก็คือการจัดตั้งรัฐบาล แล้วค่อยรู้ว่าชีวิตเราจะดำเนินยังไงต่อ ถ้าอันนั้นยังไม่เกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะดำเนินไปยังไงต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้า เป็นเรื่องสุดท้ายฝากในสิ่งสุดท้าย อยากแล้วผมเมื่อกี้เพิ่งปล่อยมาหมดมุก เอาอย่างนี้แล้วกันครับเรื่องสุดท้ายสิ่งสุดท้ายก็คือ พูดโดยภาพรวมนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ topic ของวันนี้ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากเพราะว่าในห้องนี้เรามีทั้งนักศึกษาเรามีทั้งระดับอาจารย์ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไหน ไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนไม่ว่าจะบนแพลตฟอร์มอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดในความคิดเห็นของผมก็คือว่า เราจะต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายเดียวแต่มันจะต้องไปทั้งประเทศแต่ทีนี้จะไปทั้งประเทศจะต้องทำยังไงถ้าเราจะไปทั้งประเทศมันหมายความว่าไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งสามารถชนะได้ 100% นั่นคือเผด็จการ ถ้าเราจะไปได้ทั้งประเทศมันจะต้องเป็นการพูดคุยกันสร้างความสมดุลทางอำนาจแล้วก็เดินไปด้วยกันภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันจะเป็นเรื่องยากมากๆแต่มันเป็นสิ่งที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นกลับมาที่ผมพูดก่อนที่จะ พูดการปิดครั้งนี้นั่นก็คือ มันขึ้นอยู่กับเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันตรวจสอบช่วยกันผลักดันช่วยกันกดดันให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าเพราะว่าถ้าประเทศไทยสามารถเดินไปข้างหน้าอย่างมีประชาธิปไตย อย่างพัฒนาได้แล้วเนี่ยชีวิตของพวกคุณที่นั่งอยู่ฟากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเยอะไม่ว่าคุณจะประกอบธุรกิจอะไรไม่ว่าคุณจะดำเนินชีวิตแบบไหนมันจะง่ายขึ้นเยอะ งานยากอันดับแรกที่มาก่อนก็คือช่วยกันผลักดันให้เราสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่าไปติดกับดักอย่างที่เราเคยติดที่ผ่านมาในช่วง 20 หรือ 30 ปีที่ผ่านมาขอบคุณครับ
จริงครับ เดี๋ยวให้รับฟังเสียงตบมือก่อน <laughs> อย่างนี้ครับก็เรียนพี่โก้เรียนทุกท่านอย่างนี้ครับก็ฝากไว้ในฐานะผมไม่ใช่ regulator นะครับแต่ก็เป็นหน่วยงานส่งเสริมเรียก promoter แล้วก็ disrupt การทำงานของรัฐกับการทำงานของหลายๆ regulator พอสมควร สิ่งที่พยายามทำมาโดยตลอดคือเอาพูดเรื่องคนทางนี้แล้วก็ทางบ้านนะครับช่วง 2-3 ปีเนี่ยผม disrupt ระบบการศึกษาต้องขอโทษท่านอาจารย์ด้วยนะครับก็ให้เด็กที่เรียนในสาขาที่ไม่ตรง 300,000 กว่าคนเนี่ยเช่นน้องไม่ได้จบ IT แต่น้องก็สามารถไปเป็นคน IT ได้ เพราะนั้นมีโอกาสเลือก choice ใหม่ พี่เรียกว่าการทำงานที่อยู่ปี 2 เข้าไปทำงานเลย แต่ต้องเรียนบนเทคโนโลยีที่เราวาง step ไว้ ระหว่างทำงานนั้นระหว่างเรียนนั้นมีงานทำนะครับเข้าสู่ระบบประกันสังคมเพราะบริษัทต้องจ้าง อันนี้คือวิธีการ ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ depa.or.th หรือเว็บช่องทางเว็บไซต์ของ depa แล้วกัน เขารับสมัครปีประมาณ 100-200 คน ความจริงเราอยากจะเสนอรัฐบาลว่าไอเด็กที่จบมาไม่ตรงสายเนี่ยเรียนไปก็ตกงาน ให้เขามี2 career path พร้อมกันได้ไหม ระหว่างที่เป็น career path ที่2เนี่ยอย่าใช้ในการผ่านมหาวิทยาลัยแต่ให้ไปทำงานและเรียนไปด้วยบนสิ่งที่เรียกว่า Open Platform อันนี้ 2 ก็เลยตามมาว่าในอนาคตติดตามแล้วกันนะครับในฐานะที่พี่มีพวก new graduate มาเยอะเนี่ยหรือว่าพวกที่มา alumni เราก็พยายามรวบรวมมหาวิทยาลัย top 300 อย่าหาว่าพี่ถามว่าการแข่งขันเพราะคนไม่มีจริงๆ top 300 University ของโลกเนี่ยเราอยากจะให้เด็กที่จบสายที่เราขาดแคลนจริงๆ มาทำงานที่นี่นะครับในเมืองไทยเพราะว่าเราไม่มีคน top 300ที่จุฬาเราเพิ่งจะแตะ 300 นะอย่ามาบอกว่าทำไมไม่เอา top 50 อังกฤษก็เอา top 10ออสเตรเลียประเทศที่พี่เคยอยู่ก็ top 10 top 20 แต่พี่บอกขอ top 300 เพราะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับเพราะเราต้องสร้าง ecosystem การทำธุรกิจที่เกิดขึ้นในนี้ด้วย ให้เขามาอยู่เดินเล่น 2 ปี spending ในเมืองไทยถ้าน้องมีเพื่อนกับเขาก็จับมือกันทำธุรกิจได้นะครับแต่มีโอกาสให้น้องไปเรียนผ่านช่องทางเราแลกกัน เขาอยู่ที่นี่เพื่อหางานจ่ายเงินเพื่อดำรงชีวิต ระหว่างการหางาน 2 ปีจะเฉพาะสาขาขาดแคลนนะครับสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็จะเสนอรอรัฐบาลใหม่มาเนี่ยนะเราสร้าง Digital University คือน้องเรียนที่นู่นได้ อยากจะจบที่ MIT จบ Melbourne University หรือ Monash University เราเรียกว่า Open Platform น้องเก็บเครดิตจากการเรียนที่เรา list รายการว่านี่คือ AI นี่คือ Blockchain ของแท้ แล้วไปเรียนมา หรืออันนี้ไปเรียนกับบริษัทที่อยู่ในเครือข่ายของมหาลัยเหล่านั้น แล้วน้อง accredit เหล่านั้นจบ อยากจะจบปริญญาโทปริญญาเอกไปจบที่ต่างประเทศ จบที่มหาลัยฝั่งอเมริกัน จบยุโรปหรือจบ South ออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ whatever เราอยากให้คนไทยเข้าถึงการศึกษาผ่านช่องทางรูปแบบใหม่เพื่อ disrupt ระบบการศึกษา นี่คือสิ่งแรกที่อยากให้เห็นภาพนะครับเพราะงั้นพี่ปรับตัวเองไม่ทัน แล้วในระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมาพี่รู้สึกว่ารอไม่ไหวนะเรื่องที่ 2 เรื่องการส่งเสริมเรื่องสตาร์ทอัพอยากเป็นธุรกิจดีป้ามีนะครับไม่ได้แจกเงิน แล้ว disrupt มา 6 ปีโดยเสมอนะครับเรามีทั้ง co-funding co-funding ก็คือเราจ่ายก่อนเพื่อให้ investor ลง เพื่อสร้างความเชื่อมั่น หรือ investor ลงก่อน แล้วเราค่อยลงตาม เพื่อให้การเติมเต็มนั้นเกิดขึ้นได้ แต่ในอนาคตอยากให้น้องคิดว่าธุรกิจสตาร์ทอัพไม่ใช่ธุรกิจขายของ ไม่ใช่ธุรกิจ copy เพราะมัน scalable ไม่ได้ แล้วมัน go global ไม่ได้ วันนี้เมืองไทยถึงจุดที่ ไม่ได้เรียกว่า maturity แล้วเขาเรียกว่า saturation พี่หามตัวมนุษย์หน้าใหม่ ที่ทำงานในธุรกิจที่เป็น high value added ของเมืองไทยไม่เจอ ถ้าต้องการนั้นควรจะต้องจับมือกันทำงานในสายของ accelerate โปรแกรมที่สร้างแบบเป็นระบบของ startup นะครับดีป้ามีโครงการนั้นอยู่ และต้อง plug in กับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เป็น deep tech จริงๆนะครับเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็ฝากให้ช่วยกันผลักดัน เมืองไทยไม่ท่านเท้งพูดถูกเห็นพูดใน9 Geeks นะครับแล้วก็หลายๆคนพี่ไม่ได้ต้องการสร้างถนนไฟฟ้าน้ำประปา แต่ดีป้ากำลังมองเห็นภาพว่าสิ่งที่กำลังจะสร้างคือธุรกิจใหม่ของ New Wave เหมือนกัน 3 เรื่องนะครับ Big Data as a Service 2นะครับ Blockchain as a Service นะครับ 3 AI as a Service เหตุผลเพราะถ้าเมื่อกี้น้องไปมีอาชีพใหม่เกิดใหม่หรือเป็น SME พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านแล้วแต่นะครับที่ของคุณน้อง ไม่มีปัญญาหรอกครับที่จะหา developer มาอยู่ในบริษัท หรือจะทำงาน แต่เราต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อช่วยธุรกิจดั้งเดิมที่มี 3 ล้านกว่ารายเนี่ยสามารถตัวเองไปอยู่ในนั้นให้ได้ เพื่อใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนั้นมา เราเรียกว่า new infrastructure ทางด้านดิจิทัลที่ไม่ใช่การปล่อย Wi-Fi หรือการสร้างถนนอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างระบบบริการที่รัฐพึงจะให้ แล้วสิ่งเหล่านี้น้องต้องเรียนรู้ในการใช้มัน ถ้าใช้มันเป็นเมื่อกี้น้องจะเป็น content creator หรือทำธุรกิจ commerce เราใช้มันเป็น Data ก็จะเติมให้น้องสเกลต่อระดับโลกได้ เป็นเรื่องใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องไขว่คว้าหาความรู้เอา แล้วดีป้ากำลังพยายามจะส่งเสริมสิ่งเหล่านี้ทำอยู่ประมาณสัก 2 ปีแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับ พี่อยากจะฝากว่าอาชีพใหม่ๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคน เต้นกินรำกิน หรือเราเป็นคนที่เป็น content creator ที่ไม่มีอาชีพ หรือคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยพี่พยายามส่งเสริมอยู่ ถ้าเราจะเล่นเกมก็เล่นให้มันถูกไม่ใช่เล่นให้มันผิดอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ การเป็นอาชีพเกมเมอร์หรือ game streamer ไม่ได้บอกว่าเป็นด้อยกว่าคนอื่นเลยทำให้เรารวยได้ มีโครงการนี้สองอยู่นะครับแล้วแยกกันระหว่างเป็นคนที่เป็นสตรีมเมอร์หรือ game developer นะครับกับธุรกิจหรืออาชีพอุตสาหกรรมใน e-sport ดีป้ากำลังจะ launch ออกไปเขาเรียกว่า e-sport อยากจะเป็นนักแข่งขันกีฬา e-sport เป็นไม่ต้องไปติดยงติดยาเล่น หรือให้คนเขาหาแล้วว่าเป็นเด็กกุ้ยเด็กก้อยเด็กสแวนไม่ใช่นะก็มาอยู่ใน track ที่มันถูกต้องแล้ว go ให้มันกลายเป็นนักกีฬา e-sport ที่มันมีสายอาชีพจริงๆนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะ proven มา 4 ปีเคยถูกเรียกไปดุไปด่าว่าที่ทำเนียบ ว่าที่กรรมาธิการหรือว่าที่รัฐบาลเสมอว่าไปส่งเสริมทำไม เพราะส่งเสริมยิ่งทำให้เด็กติดเกมติดโทรศัพท์แล้วมันยิ่งจนยิ่งแย่ยิ่งขโมยเงินมันต้องแยกกันนะนั่นคือพฤติกรรม แต่การเป็นอาชีพนี้คือนักกีฬาประเภทหนึ่ง เราก็พยายามจะหาคนเหล่านี้มาเหตุผลเพราะถ้าเขามาลงทุนในไทยในอนาคต เรามีการ live stream เข้า global น้องก็มีอาชีพที่อยู่ระดับ global ได้นะครับ สิ่งนี้คือ new career path ในสายวิชาชีพหนึ่งถ้ามีความถนัดฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็เผื่อในอนาคตมีเพื่อนเข้าไปเถอะพี่เชื่อว่า อาชีพทุกอาชีพมันมีความสามารถของมันเอง แล้วก็อยู่รอดได้ไม่มีใครช่วยตัวเราได้เท่ากับตัวเราเองนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ ฝากติดตาม TikTok ของผอนะครับ แล้วก็ออฟฟิศดีป้านี่สวยมากนะครับ ต้องแวะไปดูนะครับเผื่อน้องๆสนใจเนี่ยเข้ามาที่โครงการของดีป้าได้นะครับ มีหมอ คุณเทงครับ
ยืนยันออฟฟิศสวยจริงครับไปเยี่ยมมาแล้ว
ใช่ออฟฟิศสวยจริง
<laughs> ครับ
loft
ครับ ก็จริงๆถามผมคิดว่า โจทย์หลักถ้าบอกว่า ขอบคุณผอ.ณัฐนะฮะผมว่าโจทย์หลักถ้าบอกว่าในฝั่งที่อยากจะฝากถึงนะครับบ้างว่า ในฐานะของพรรคการเมืองหรือว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปบริหารประเทศเนี่ยอยากจะฝากอะไรผมคิดว่า ตอนนี้เป็น moment สำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ที่เราจะได้ disrupt อีกอย่างหนึ่งนอกจากการ disrupt ทางด้านการเมืองนะครับที่เราเห็นจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าวิธีการทำงานการเมืองที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงไม่ได้ใช้กระสุนเนี่ยแต่ผมไม่อยากใช้คำว่าชนะโดยกระแสนะจริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นวิธีการทำงานการเมืองที่ให้ประชาชนเข้ามา มีสิทธิ์มีเสียงจริงๆนะครับเราได้ disrupt ให้เห็นไปแล้วจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง disrupt ให้ได้ก็คือโครงสร้างอำนาจรัฐ นะครับเมื่อกี้พี่โก้ก็น่าจะบอกแล้วนะครับยกตัวอย่างของท่านผู้ว่าชัชชาติจริงๆต้องบอกว่าผู้ว่าไม่ผิดแต่ผิดที่โครงสร้างอำนาจรัฐรวมศูนย์ super silo เลยบ้านเรา นะครับใครเข้ามาคนใดคนหนึ่งเข้ามาผมก็เชื่อว่าผอ.ณัฐก็น่าจะเจอปัญหาอุปสรรคหลายอย่างเนาะอยากจะจับขับเคลื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีความเป็นไซโลสูงนะฮะแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้จริงๆมันแก้ไม่ได้ถ้าไม่มีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับแล้วผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจอย่างจริงจังนะครับซึ่ง ผมคิดว่าประเด็นทางด้านนโยบายดิจิตอลอะไรต่างๆเนี่ยบนเวทีแห่งนี้รวมถึงในห้องนี้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนหลายๆท่านมีข้อเสนอดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดแต่สุดท้ายข้อเสนอดีๆต่างๆเหล่านั้นมันผลักดันหรือทำให้มัน achieve หรือประสบความสำเร็จไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ disrupt ความเป็นไซโลของรัฐก่อน นะครับไม่ว่าจะใกล้ตัวที่สุดของเราเนี่ยปัญหาเรื่องถนนหนทางทางเท้าไฟส่องสว่างเรื่องเล็กๆอย่างเนี้ยยังแก้ไม่ได้เลยอะ เราจะไปหวังอะไรกับเรื่องอย่างอื่นนะครับแล้วก็พอพูดถึงระดับประเทศขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมีความเป็นไซโลหมดทุกที่ผมยืนยันเลย4 ปีที่ผ่านมาอยู่ในระบบ ราชการเนี่ยครึ่งหนึ่งอยู่ในสภาแล้วก็ทำหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยก็จะเห็นเรื่องต่างๆเหล่านี้มีปัญหาอุปสรรคมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งบประมาณต่างๆที่ซ้ำซ้อนนะผมเชื่อว่าถ้ามีการกระจายอำนาจผลักดันอำนาจเงินคนลงมาอยู่ใต้ใกล้กับประชาชนมากที่สุดเนี่ยการใช้ทรัพยากรของรัฐอย่างน้อยๆที่สุดจะตอบความต้องการของพี่น้องประชาชนมากที่สุดแล้วที่เหลือที่อยู่กับรัฐส่วนกลางคุณค่อยไปพูดโอ้เทคโนโลยีบล็อกเชน AI Big Data ผลักดันสังคมไทยไปข้างหน้าทำได้ แต่ถ้าวันนี้เราไม่สามารถตัดปัญหาพื้นฐานที่อยู่ใกล้ตัวพ่อแม่พี่น้องประชาชนออกจากรัฐส่วนกลางได้นะผมว่าโอ้โหเรา มีแต่โซ่ตรวนอุปสรรคต่างๆเราเดินไปไหนไม่ได้นะครับก็มีอยู่อย่างเดียวที่อยากจะฝากก็คือ แน่นอนที่สุดถ้าเข้าไปภายใน100วันแรกมติครม.ออกแน่นอนว่าเราจะมีการสอบถามประชาชนจัดทำประชามติแน่นอนว่าประชาชนเห็นด้วยหรือไม่นะครับที่จะมีร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับแล้วก็อยากจะฝากการ support นะครับยิ่งไม่ได้บอกว่าให้เห็นด้วยนะฮะฝากการ support ในเรื่องแคมเปญการรณรงค์นี้ไปช่วยกันเปิดเวทีถกเถียงนะครับ ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านเห็นด้วยหรือไม่ในประเด็นต่างๆเหล่านี้ว่าเราจะพยายามที่จะให้มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เปลี่ยนโครงสร้างอำนาจรัฐเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจทางการเมืองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจนะที่เราบอกว่า จะพยายามควบรวมราชการส่วนภูมิภาคไม่ใช่คำว่ายุบนะครับเดี๋ยวจะโดนเอาไปบิดข่าว ควบรวมราชการส่วนภูมิภาคไปอยู่กับท้องถิ่นให้อยู่ใกล้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับก็ผมฝากประเด็นหลักๆเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับแล้วก็ที่เหลือที่ผ่านมานะครับที่ในเวทีแห่งนี้ผมคิดว่าได้พูดไปหมดแล้วแหละว่าในฐานะของ ตัวแทนของพรรคที่คิดว่าถ้าจะเข้ามาบริหารดำเนินนโยบายดิจิตอลเนี่ยมีเรื่องหลักๆไม่กี่เรื่องหรอกที่อยากจะผลักดันให้สำเร็จภายใน4 ปีนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับจาก Bitkub ครับ
ครับผมก็จริงๆอยากจะพูดในฐานะรุ่นพี่คนหนึ่งเนาะที่ทำธุรกิจสตาร์ทอัพมาแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจในประเทศไทยที่ สามารถเติบโตได้ขึ้นมาขนาดนี้จากการเป็นสตาร์ทอัพนะครับ พี่จะบอกน้องๆว่าจริงๆสตาร์ทอัพเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะครับ มันทรหดมากในช่วง 5 ปีที่เปิด Bitkub มา พวกเราเนี่ย ต้องเล่นกับคือเราจะมีเงินนักลงทุนมาจำกัดนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเราจะอยู่รอดถึงเมื่อไหร่ทุกๆวันเราก็ต้องมาคำนวณว่าเงินนักลงทุนเนี้ยเราใช้ไปคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ฝากถึงน้องๆที่อยากจะทำธุรกิจสตาร์ทอัพคือเราเปิดบริษัทมาเนี่ย เรามีความหวังนะครับเรามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากจะทำอะไรในอนาคตนะครับ เราต้องเป็นคนที่อดทนมากๆเลยนะครับเพราะปัญหาที่เข้ามาเนี่ยไม่ซ้ำแน่นอนนะครับ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยใหม่ๆทั้งนั้นเลย และในชีวิตถ้าไม่เคยทำมาก่อนเราก็ตอบไม่ได้นะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้าทุกคนทำสตาร์ทอัพก็จะเจอนะครับ แล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าทุกคนได้มีโอกาสทำ failure ก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับเรารู้ข้อผิดพลาด ในอนาคตเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราต้องเดินทางไหน ซึ่งอันนี้นี่แหละก็ ถ้าน้องๆมีโอกาสทำสตาร์ทอัพนะครับเรามองสตาร์ทอัพอยู่ อยากให้มองด้วยว่าธุรกิจที่เราจะทำเนี่ย มันจะ Impact ต่อประเทศขนาดไหนหรือว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นอนาคตขนาดไหนเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเติบโตของตัวบริษัทเราเองด้วยนะครับอันนี้ฝากไว้แล้วก็ส่วนที่ในอนาคตนะครับเราไม่อย่างที่ผมบอกมาตลอดและทุกท่านได้เอ่ยถึงว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีการ disrupt อยู่เรื่อยๆที่เราใช้กันบ่อยมากนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องปรับตัวให้ทันนะครับพยายามศึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเทคโนโลยีไหนเนี่ย เราสามารถใช้เองได้บ้างวะ นะครับเราสามารถใช้แล้วมันเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับพยายามมองทุกสิ่งที่เป็นโอกาสนะครับทุกๆครั้งเนี่ยที่ผมดูใน TikTok ดูใน Facebook นะครับ ผมจะไม่ได้ดูแค่เฮ้ยบันเทิงอย่างเดียวคอนเทนต์นี้นู้นคอนเทนต์นี้ดีนะครับผมจะดูด้วยว่ามันจะปรับใช้กับเราได้ยังไงเราเห็นคนนี้เก่ง นะครับออกคอนเทนต์ดี Storytelling เขาพูดได้ เราจะใช้ยังไงให้มันเป็นประโยชน์ต่อเราได้บ้างนะครับเราจะมาต่อยอดธุรกิจเรายังไงได้บ้างนะครับหรือเราจะสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาเองเลยนะครับอันนี้พอมันมี mindset นี้อยู่ในหัวเนี่ย เราก็จะเดินตามทันทุกคนนะครับหรือว่า mindset อีกอย่างหนึ่งก็คือ เทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมก็ไป search Google ตลอดเลยนะครับไปหาความรู้นะครับว่าเฮ้ยอันนี้ใหม่มันน่าสนใจว่ะ ChatGPT นะครับ ผมตอนแรกก็ไม่รู้เลยว่าพิมพ์อะไรได้บ้างพอไป search ใน YouTube นะครับต่างๆเฮ้ยเขารู้จักแอปพลิเคชันชื่อว่า Flappy Bird ไหมนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเขาใช้ ChatGPT มีคนหนึ่งนะครับใช้ ChatGPT เนี่ยเขียน Flappy Bird ขึ้นมาใหม่เลยแค่ถามคำถามมันเขียนโค้ดตรงนี้ให้เหมือน Flappy Bird หน่อยนะครับแล้วก็แก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเอาโค้ดของ ChatGPT เนี่ยมาแปะ ได้ Flappy Bird เลยสามารถขยับได้ตามจริงเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีเนี่ย มันจะเป็นผลประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะหาสมัครงานใหม่จะสร้างธุรกิจของตัวเองนะครับเราก็ต้องปรับตัวให้ทันนะครับก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ฝากให้น้องๆทุกคนขอบคุณมากครับ
นะครับก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตัวแทนจาก ดีป้านะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์นิมมานพัชรินทร์ครับ แล้วก็คุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับส่วนคุณสุกฤตครับพุทธวิริยะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบิทคับแลบจำกัดครับและก็คุณวรนัยครับวานิชกะครับที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับเราสามารถติดตามนะครับทุกช่องทางของ Siamrath ออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Blockdit YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ Siamrath ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่บนทุกช่องทางออนไลน์ของ Siamrath ครับแล้วมาพบกับกิจกรรมของ Siamrath ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ